สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นวิชาสังคมศึกษานะคะสาระเศรษฐศาสตร์นะคะก็วันนี้นะคะก็จะขึ้นเรื่องที่สองนะคะอย่างเรื่องแรกที่เราเรียนไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความหมายของทรัพยากรแล้วก็ความจำเป็นของทรัพยากรใช่ไหมคะทีนี้ค่ะเราก็จะขึ้นเรื่องที่สองนะคะก็คือหลักการและวิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะโดยในเนื้อหานี้นะคะจะเน้นไปที่เรื่องของการใช้หลัก ห้า อาร์ เอส นะคะถ้าหากว่าเราใช้หลักการนี้หรือว่าหลัก ห้า อาร์ เอส นี้นะคะก็จะทำให้เราสามารถใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะคะทีนี้มาดูก่อนนะคะว่าหลัก ห้า อาร์ เอส เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยคือการ ลดปริมาณการใช้หรือ reduce นะคะสอง การใช้ซ้ำ reuse สาม การแปรสภาพเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ก็คือ recycle นะคะสี่ การปฏิเสธการใช้ reject นะคะแล้วก็ห้า การซ่อมแซม repair ห้า อาร์ เอส ก็คือมีหลัก ห้า ข้อ สอง สาม สี่ ห้า จาก R ทั้ง ห้า ตัวนะคะก็จะมี reduce reuse recycle reject แล้วก็ repair นะคะอันนี้เรียกรวมกันทั้ง ห้า ตัวว่าหลัก ห้า อาร์ เอส นะคะทีนี้มาดูทีละตัวนะคะว่าหลัก ห้า อาร์ เอส แรกก็คือการลดปริมาณการใช้คือ reduce นะคะการลดปริมาณการใช้ก็คือการบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นให้มันลดลงนะคะอย่างเช่น ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้นะคะถอดปลั๊กไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งที่ไม่ใช้งานนะคะหรือว่าไม่ว่าจะไปไหน ถ้าไปไม่ไกลนะคะก็จะใช้วิธีการเดินไปนะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้รถนะคะเพื่อที่จะได้ลดพลังงานน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ วิธีนี้นะคะสามารถ เก็บทรัพยากรด้านพลังงานไว้ใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเป็นการประหยัดพลังงานแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้อยู่ ให้ยังคงอยู่อย่างยั่งยืนนะคะทีนี้มาดู ว่ามีตัวอย่างอะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการลดการใช้ปริมาณอย่างเช่นถ้าเราเลือกซื้อสินค้าที่เป็นชนิดแบบเติมได้อะค่ะแบบ refill อย่างเงี้ยก็จะเป็นการช่วยลดปริมาณบรรจุภัณฑ์นะคะอย่างเช่นถ้าเราซื้ออ่า ยาสระผมหรือครีมอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าซื้อในปริมาณที่มันมีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบถุงแล้วก็ราคาถูกลงอย่างเงี้ยก็ให้ซื้อแบบนี้ดีกว่าซื้อแบบขวดสองขวดนะคะเนื่องจากว่าถ้าซื้อแบบขวดสองขวดเนี่ยมันจะต้องใช้ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกอะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ให้ใช้แบบเป็นการ refill หรือบางร้านที่อยู่ที่มีการให้ refill สินค้า เช่นนำขวดไปกดเติมได้นะคะ แล้วก็จ่ายในปริมาณครึ่งราคาอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีการขายแบบนี้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในในห้างสรรพสินค้า ร้านบางร้านนะคะ ก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะคะ หรือ สอง ก็คือพิจารณาสินค้าที่เราใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วอะ หรือว่าเราจะต้องซื้อสินค้าตัวนี้อยู่แล้วเป็นประจำอะ ก็ให้เลือกซื้อปริมาณที่มันเยอะขึ้นนะคะ อย่างเช่นในหนึ่งเดือนน่ะ ถ้าเราต้องใช้ยาสระผม หนึ่งเดือนต่อหนึ่ง เอ่อ ต่อสองขวดอย่างเงี้ย ก็ให้ลองเปลี่ยนจากขวดเล็กที่เราต้องใช้เพิ่มปริมาณเป็นขวดใหญ่ แค่ซื้อแค่ขวดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการลดช่วยลดปริมาณการใช้บรรจุภัณฑ์ที่มันเป็นพลาสติกอะได้มากขึ้นอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราซื้อขวดเล็กอะ หนึ่งเดือนเราต้องใช้ยาสระผมอะถึงสองขวด อย่างเงี้ย ก็ให้เพิ่มนะคะ เป็นขวดใหญ่หนึ่งขวดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการลดการใช้พลาสติกลงได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหลักการ เอ่อ reduce นะคะ หรือการลดปริมาณการใช้นะคะ มาดูหลักที่สองนะคะ คือการใช้ซ้ำหรือว่า reuse นะคะ คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ โดยนำสิ่งของเครื่องใช้เนี่ยมาใช้ซ้ำนะคะ อย่างเช่นการใส่ชุดเดิมๆที่ยังมีคุณภาพดีอยู่เงี้ย ก็ใส่ได้นะคะ แทนที่จะใส่แค่ครั้งสองครั้งแล้วทิ้งนะคะ หรือการนำของเนี่ยไปบริจาคแทนการทิ้ง ในทุกวันนี้ค่ะ ก็จะมีสถานที่นะคะ ที่เขารับบริจาคเสื้อผ้าหนังสือหรืออะไรต่างๆมากมายนะคะ ก็ให้เลือก เอ่อบริจาคแทนการเอาไปทิ้งนะคะ หรือการใช้กระดาษก็ได้นะคะ อย่างไปเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ย เราจะต้องใช้กระดาษส่งครู หรือว่าเวลาครูเขาให้คืนไปแล้ว เราเก็บเป็นผลงานเรียบร้อย แล้วไม่ได้ใช้อะไรอีก อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถนำกระดาษที่มันเหลืออีกหนึ่ง กระดาษมันจะมีสองหน้าใช่ไหมคะ ใช้ไปหน้านึงเหลืออีกหน้าหนึ่งเงี้ย ก็ให้นำกลับมาใช้ อาจจะใช้เป็นการจดของใช้ทดเลขหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้กระดาษหน้าหลัง เพราะว่ากระดาษเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ผลิตมาจากต้นไม้เนาะ ก็จะได้เป็นการลดลดการใช้ทรัพยากรป่าไม้น้อยลงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็ยังเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกรณีตัวอย่างว่าการใช้ซ้ำในชีวิตประจำวันใช้แบบไหนได้บ้าง อย่างเช่นการนำถุงพลาสติกที่ใช้แล้วอะค่ะ ให้เอาใส่ไปในกระเป๋าหรือพกไปบ้างในบางครั้งเพื่อที่จะเวลาเราไปซื้อของ เราจะได้ไม่ต้องซื้อถุงพลาสติกในการใส่ของอีกนะคะ ก็คือใช้ถุงพลาสติกอ่ะมันไม่ได้ขาด เอ่อ มัน มันย่อยสลายยาก แล้วก็ถ้าไม่ได้มีการดึงแรงๆฉีกแรงๆอาจจะไม่ได้ฉีกขาดง่ายขนาดนั้นนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ ได้จนกว่ามันจะเปื่อยหรือว่าชำรุดไปเองนะคะ ก็ เอ่อ ใช้วิธีการเอาติดไปด้วยเวลาเราไปซื้อของดีกว่าไปซื้อใหม่เรื่อยๆนะคะ หรือว่าการนำหนังสือพิมพ์ที่ เอ่อ ใช้แล้วเนี่ยมาทำเป็นกล่องกันกระแทกเวลาเราส่งของทางไปรษณีย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาหนังสือพิมพ์มารองไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ค่อยแทนการซื้อกันกระแทก นักเรียนรู้จักกันกระแทกไหม กันกระแทกเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ พลาสติกที่มันเป็นเม็ด เม็ด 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 แล้วเวลาที่เราเห็นแล้วเราชอบมาบีบเล่นนะคะ ดังแป๊ะ แป๊ะ แป๊ะ เนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นกันกระแทกนะคะ ก็คือใช้หนังสือพิมพ์ที่เราอ่านไปแล้ว หรือ เอ่อ มันเป็นข่าวเก่าแล้วอะ แทนที่จะเอาไปทิ้งหรืออะไรเงี้ย ก็เอามาลองแผ่นกันกระแทกนี้ก็ได้นะคะ หรือเราไปใช้ห่ออะไรต่างๆเงี้ยก็ได้นะคะ เพื่อแบบกันแตกกันอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็คือการใช้ซ้ำนะคะ เป็นหลักของการใช้ซ้ำหรือว่า reuse นะคะ ต่อมาค่ะ หลักที่สามของหลัก ห้า อาร์ เอส นะคะ คือการแปรสภาพเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ หรือเรียกอย่างว่า recycle นะคะ recycle คือการนำทรัพยากรที่ใช้ไปแล้วกลับมาใช้ใหม่ ด้วยกระบวนการ recycle นะคะ เช่น การนำเอาเศษกระดาษกลับมาทำเป็นกล่องกระดาษนะคะ หรือว่าเอาฝากระป๋องน้ำอัดลมนะคะ มาทำเป็นขาเทียม อย่างเงี้ย recycle กับ เอ่อ reuse เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกัน ถ้า reuse คือมันยังคงเป็นสภาพ อย่างกระดาษมันก็ยังคงมีสภาพเป็นกระดาษเหมือนเดิม แค่เราเอากระดาษนั้นอะที่มันยังพอใช้ประโยชน์ได้เอากลับมาใช้ แต่ถ้าเป็น recycle คือจากกระดาษ แปล แปลสภาพใหม่กลายไปเป็นกล่องเลยนะคะ หรือฝาน้ำกระป๋องน้ำอัดลมอะที่เป็นห่วงตรงที่เราดึงอะค่ะ มันก็จะกลายเป็นแปลสภาพไม่ได้เป็นห่วงน้ำอัดลมแล้ว แต่จะกลายไปเป็นขาเทียม อันนี้คือเขาเรียกว่า recycle นะคะ อ่ะ แล้วทีนี้มาดูค่ะ มันก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ หรือเครื่องหมาย recycle อาจจะไม่ได้มีแค่เครื่องหมายแบบนี้อย่างเดียว บางเครื่องหมายก็จะเป็นสีดำสีอะไร แล้วก็จะอาจจะมีเลขตรงกลางหรืออะไรเงี้ย แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้ามีลักษณะแบบเป็นลูกศรนะคะ สาม สามอันชี้วนกันอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่า recycle นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรอะ พี พี อี อะไรเงี้ย อันเนี้ยคืออาจจะเป็นกระบวนการที่เวลาจะนำไปใช้อะจะต้องผ่านกระบวนการอะไร หรือในตัวสมมติว่าขวดน้ำหนึ่งขวดอะ นะคะ แล้วมีลักษณะ recycle แต่แบบมีเลขสองอยู่อะอาจจะหมายถึงว่าไอในขวดน้ำเนี้ยผลิตมาจาก ส่วนประกอบอะไรที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ของเขาอะสองตัวนะคะอะไรเงี้ย แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้ามันมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ลูกศรชี้หากันก็ให้รู้ว่าเนี่ยคือเครื่องหมายรีไซเคิลหมายความว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะสามารถเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้นะคะ วิธีการนี้นะคะหรือหลัก ห้า อาร์ เอส หลักที่สามนี้นะคะก็จะเป็นการลดปริมาณขยะด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ขยะน้อยลงนะคะ โดยเฉพาะขยะที่มันย่อยสลายยากนะคะอ่ะหลักที่สี่นะคะคือการปฏิเสธการใช้หรือว่า reject นะคะ คือการปฏิเสธการใช้หรือเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ ปฏิเสธการใช้หรือหลีกเลี่ยงนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายอย่างเช่น ยาฆ่าแมลง น้ำยาขัดพื้น หรือสารเคมีอื่นๆ คือเอาง่ายๆก็คือเป็นพวกผลิตภัณฑ์อันตรายนั่นแหละนะคะ ที่มันเป็นสารเคมีค่อนข้างแรงอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เป็นการลดของเสียที่เป็นพิษนะคะ แล้วก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยลดปริมาณขยะ อ่ะ มาดูตัวอย่างว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรในการที่จะยึดหลักการปฏิเสธการใช้หรือว่า reject นี้นะคะอ่ะอย่างเช่น การเลือกใช้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นพิษหรือมีพิษตกค้างน้อยกว่า อย่างเช่น การปลูกต้นดาวเรืองนะคะ เพื่อใช้ช่วยในการไล่แมลง ดีกว่าซื้อการ ซื้อยาฆ่าแมลงมาใช้นะคะ หรือนำกระดาษทรายอะมาขัดแทนที่จะใช้การหยอดน้ำมันหล่อลื่นนะคะ ก็คือเป็นเป็นการเลือกเลือกวิธีที่มันมีความเสี่ยงต่อการใช้ผลิตภัณฑ์อันตรายอะน้อยลงนะคะอ่าหรือจะเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์อันตรายให้ใช้ในปริมาณที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ คือถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆ ก็ให้ให้ใช้ในปริมาณที่จำเป็น แล้วก็นำผลิตภัณฑ์ไปทิ้งอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ โดยจะไม่นำไปปนกับเศษอาหาร เพราะว่าเอ่อพวกผลิตภัณฑ์ที่มันอันตรายหรือเป็นพิษเนี่ย เขาถึงได้มีการแยกขยะ ขยะทั้งสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย คือแยกให้รู้ว่าผลิตภัณฑ์บางตัวหรือขยะบางตัวมันไม่ควรเอาไปปนกับขยะตัวอื่น เป็นการ คัดแยกนะคะ เพื่อง่ายต่อการย่อยสลายขยะพวกนี้ออกไปนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นหลักที่สี่คือการปฏิเสธการใช้หรือว่า reject นะคะ หลักการง่ายๆ วิธีการปฏิบัติง่ายๆ คือหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันอันตรายหรือมีสารพิษตกค้างนะคะ โดยไปใช้ผลิตภัณฑ์อื่นหรือวิธีการอื่นที่มันอันตรายน้อยกว่าหรือไม่เป็นอันตรายนะคะ ค่ะ ต่อมาหลักสุดท้ายแล้ว คือหลักที่ห้า การซ่อมแซมหรือ repair นะคะ คือการนำสิ่งของที่มันยังพอใช้ได้นะคะ หรือยังพอแก้ไขได้เอามาซ่อมแซมนะคะ ให้สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ หรือเป็นการดูแลรักษาก็ได้นะคะ อย่างเช่นการดูแลรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ยให้อย่างเหมาะสมเพื่อที่จะได้ยืดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการลงทุนเลือกซื้อสินค้าที่ใช้งานได้นาน ถึงแม้ว่ามันจะมีราคาสูงกว่า แต่ถ้ามันทนแล้วมันใช้ได้หลายปี ก็ถือว่าเป็นการประหยัดเงินไปอย่างหนึ่งตรงที่เราไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เช่น นาฬิกาก็ได้ นาฬิกาถ้าสมมติว่ามันมีเรือนละห้าร้อยที่กันน้ำได้นะคะ เปลี่ยนถ่านได้หรืออะไรเงี้ย กับอีกอันนึงคือเรือนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่อันเนี้ยกันน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าตก ถ้าสมมติว่าโดนน้ำหรืออะไรแล้วก็คือพังนะคะ ก็ให้เราลองลงทุนซื้อเรือนละห้าร้อยที่มันสามารถกันน้ำได้เปลี่ยนถ่านได้อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า อันนี้คือเป็นการเลือกใช้เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะว่าเราสามารถนำหลัก repair หรือการซ่อมแซมไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่น การเลือกซื้อสินค้าที่มีการรับประกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็โอเค เพราะว่าถ้ามันพังหรือมันชำรุดเรายังสามารถที่จะไปไปเปลี่ยนหรือไปเข้าศูนย์ได้เนาะ อย่างพวกผลิตภัณฑ์บางตัวที่มันค่อนข้าง เอ่อ จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้อายุการใช้งานที่นาน อย่างเช่นโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย บาง บางรุ่นหรือบางที่เขาก็รับประกันหนึ่งปีอย่างเงี้ย ให้เวลาแบตเสื่อมหรือหน้าจอแตกหรืออะไรเงี้ย ให้สามารถเข้าไปเคลมได้อย่างงี้เนาะ การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดี แข็งแรงทนทานจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย อันนี้ก็อย่างยกตัวอย่างไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาเมื่อกี้นะคะ หรืออันนี้เหมาะกับนักเรียนเหมือนกัน ลองซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ แทนการโยนทิ้ง อย่างเช่น ถ้าสมมติว่ากางเกงเป้าแตกเป้าขาด ก็คือลอง ลองซ่อมแซมลองเย็บนะคะ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่างเงี้ยแทนการซื้อใหม่เรื่อยๆนะคะ หรือเราจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่จะช่วยประหยัดพลังงาน อย่างเช่นเครื่องหมาย เอ่อ เบอร์ห้า ประหยัดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็เป็นการเป็นหลักการอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในหลัก ห้า อาร์ เอส ค่ะ อ่ะ มาสรุปนะคะ สรุปว่าหลักการ ห้า อาร์ เอส ในวิธีการใช้ทรัพยากรเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เราก็สามารถเลือกหลัก หลัก ห้า อาร์ เอส เนี่ยไปใช้ได้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ห้า ข้อ Reduce คือการลดของที่จะทิ้งให้น้อยลง หรือการลดการสร้างขยะนะคะ Reuse คือการยืดอายุการใช้งาน หรือใช้ประโยชน์ให้มากขึ้น โดยการใช้ซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆครั้งนะคะ Recycle นะคะ ก็คือเป็นการนำขยะที่คงรูปย่อยสลายได้ยาก อย่างเช่นแก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก ไปผ่าน ไปผ่านกระบวนการผลิตนะคะ ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ Repair ก็คือนำสิ่งของที่ยังพอแก้ไขได้เนี่ยมาซ่อมแซม ให้สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะคะ แล้วก็อันที่ห้าคือ Reject คือหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดอันตราย อย่างเช่นยาฆ่าแมลง ยาขัด น้ำยาขัดพื้น หรือสารเคมีต่างๆนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ ก็จะสอนเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องของหลักการนะคะ แล้วก็วิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเนื้อหาของเรานะคะ จะเน้น จะเน้นนะคะ ที่หลัก ห้า อาร์ เอส ก็จะประกอบไปด้วย ห้า ข้อนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถนำหลักการ ห้า ข้อนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ จะทำให้ทรัพยากรที่เรานำมาใช้ ที่ทรัพยากรมันมีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด แล้วก็จะใช้ทรัพยากรเหล่านี้ได้อย่างยาวนานมากที่สุดนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบดีทรัพยากรแต่ละอย่าง หรือบางชนิดมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันทุกวันที่จะทันต่อความต้องการของเรานะคะ บางชนิดมันต้องใช้ระยะเวลานาน อย่างกระดาษหนึ่งแผ่นหรือต้นไม้หนึ่งต้นนำมาทำกระดาษอย่างเงี้ย มันไม่ได้ว่าปลูกวันนี้พรุ่งนี้สามารถตัดมาทำกระดาษได้เลยใช่ไหม มันต้องใช้ระยะเวลายาวนาน บางที สี่ ปี ห้า ปี หรือ สิบ ปีอย่างนี้ก็มีนะคะ ฉะนั้น การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ถือว่าเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้โดยใช้หลักการ ห้า อาร์ เอส ที่ได้เรียนมาข้างต้นนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากนักเรียนไว้นะคะ เรื่องเนื้อหาวันนี้นะคะ นักเรียนต้องได้เจออยู่แล้วแหละในข้อสอบเกี่ยวกับเศรษฐ เศรษฐศาสตร์เนาะ ขอให้ตั้งใจทบทวนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะหาอ่านเองนะคะ ได้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งในหนังสือนะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ